ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้าเก่าญี่ปุ่นนะครับซึ่งวันนี้ก็ลงตู้เก่าญี่ปุ่นรถไถอยู่ประมาณสิบสามคันนะครับก็มาดูกันคร่าวๆก็มียี่ห้ออิซกินะครับยันมาคูบูต้า ตู้แอร์และไม่ตู้แอร์นะครับรถเพลาเดียวและสองเพลานะครับ เผื่อท่านใดที่มองหารถไถเพลาเดียวสองเพลา ยี่ห้อคูบูต้ายันมาอิซกินะครับติดต่อผมเลยครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นเองนะครับมีราคาปลีกและราคาส่งนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ อย่างเช่นคันนี้ก็จะเป็น แซด แอล วัน ขีดสองศูนย์นะครับตัวนี้ สวยๆนะครับขีดสองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสีสัน เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเช็คว่าเครื่องดีไหม ถ้าไม่ดีก็แยกเป็นอะไรนะครับของ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ อะไรก็มีครับอะไรถอดเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นนะครับแต่คนละราคานะครับอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นตู้แอร์นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สภาพแบบนี้ก็มีนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล วัน ยี่สิบสองแรงนะครับ พวงมาลัย power นะครับตัวนี้ก็ผมมีกาบของแท้ญี่ปุ่นอยู่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนกาบเลยครับเรื่องราคา ชุดนี้ก็คร่าวๆก่อนนะครับ อยู่ที่ราคาหลักหมื่นและก็แสนขึ้นสองแสนกว่าสามแสนกว่านะครับแล้วแต่รถรุ่น สภาพออปชั่นของรถนะครับว่าเป็นระบบ หางไฟฟ้าหรือธรรมดานะครับนี่ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับนี่รถรถการเกษตรก็มีครับรถดำก็มีนะครับโรตารี่ก็มีนะครับ จะเป็นอะไรของรถอิสกิเมืองไทย คูบูต้าเมืองไทยนะครับ รถเพลาเดียวสองเพลานะครับ แยกทุกชิ้นที่คุณลูกค้าต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ การเกษตร รถคูบูต้ายันมา แยกทุกชิ้นที่คุณลูกค้าต้องการนะครับอะไรใหม่ก็มีนะครับศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก ถ้าฝ่ายอะไรถอดก็ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับขอบพระคุณครับ